เมื่อพลังอำนาจในตัวคุณพร้อมที่จะขับเคลื่อนในการคิดและการกระทำใดๆ เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จได้ตามต้องการ ดังนั้น การที่คุณจะเพิ่มคุณค่าสิ่งใด คุณจะต้องพัฒนาศักยภาพสิ่งเหล่านั้นให้ถึงขีดสุดเสียก่อน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่จะมาเซฮายกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรามีกฎทองแห่งการพัฒนาตนเอง ที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีคุณค่าได้ กับข้อคิดในหนังสือ 15 กฎทองแห่งการพัฒนาตนเอง ที่เขียนโดยคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ เป็นการสร้างกลยุทธ์ในการพัฒนาตนเอง ที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยตัวคุณเองได้ เป็นกฎที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง มาเริ่มกันที่กฎข้อที่1นะคะ กฎแห่งความตั้งใจ หากคุณตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง คุณจะมีความใส่ใจ มีความพยายามทำให้สำเร็จ การพัฒนาตนเองก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะการพัฒนาตนเองไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ต้องเกิดมาจากความตั้งใจ ในข้อนี้บอกว่าการที่เราอยากจะพัฒนาตนเอง มันต้องมาจากความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ หากคุณมีความมุ่งมั่น อดทน และมีความพยายาม ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอุปสรรคใด หรือถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า แต่ในใจของคุณยังมีความแน่วแน่และความตั้งใจอยู่ ความท้อนั้นจะมีน้ำหนักน้อยลงกว่าความตั้งใจของคุณค่ะ และถ้าคุณไม่ลดละความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แน่นอนว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันจะวิเศษกับคุณมากๆเลยนะคะ ลองตั้งใจและลงมือทำดูค่ะ แล้วคุณจะค้นพบว่าคุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่มีคุณค่ากับตัวเองค่ะ ต่อมากฎข้อที่2 กฎแห่งการรู้จักตัวเอง ในข้อนี้ขอยกคำเปรียบเปรยของท่านแม่ทัพซุนวู ผู้เขียนตำรายุทธศาสตร์ทางการทหารที่มีอิทธิพลมากของประเทศจีนนะคะ แม่ทัพซุนวูได้กล่าวไว้ว่า รู้เขารู้เรา รบ100ครั้งชนะ100ครั้ง ซึ่งได้ให้ความหมายไว้ว่ากองทัพของเราเอง รู้ความสามารถของแม่ทัพ รู้ความสามารถของกองทหารของฝ่ายเรา โอกาสรบชนะก็จะมีอยู่ครึ่งหนึ่ง หากเรานำมาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองแล้ว ก็จะเข้ากับกฎในข้อนี้ค่ะ เพราะกฎในข้อนี้เราไม่ได้ไปสู้รบกับใครหรือแข่งกับใครนะคะ เพียงแต่ให้เราหยิบคำมาเปรียบเปรยถึงการรู้จักตัวเราเอง เราก็จะสามารถวิเคราะห์ว่าเราเป็นคนอย่างไร จุดเริ่มต้นในการพัฒนาตนเองได้นั้น เราจะต้องรู้จักตัวตนของเราก่อนนะคะว่า แท้จริงแล้วเรามีจุดแข็งตรงไหน มีจุดอ่อนในเรื่องใด ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร มีความถนัดในด้านใด และไม่ถนัดในด้านใด อะไรที่เหมาะกับเรา และอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา หากเราสำรวจตัวเราเองแล้ว และเมื่อเรารู้จักตัวตนของเราดีพอ เราจะสามารถจัดการกับตัวเองได้ รู้ว่าอะไรที่ตั้งใจทำแล้วจะทำให้เราดีขึ้น และจะเป็นหนทางนำไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาตนเองได้ในไม่ช้าค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 3 กฎแห่งกระจกเงา เพราะกระจกเงาคือสิ่งที่สะท้อนตัวเราที่ดีที่สุดค่ะ ดังนั้นเมื่อเรามองกระจก สิ่งที่เราจะมองเห็น เราควรจะต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเรา เราจะต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเรา เห็นคุณค่าในตัวเรา ไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ด้อยค่าตัวเอง กระจกเงาจะสะท้อนให้เรารู้จักหันมามองตัวเองได้เต็มที่ค่ะ หากคุณต้องการที่จะพัฒนาตนเองอย่างแน่วแน่ จะต้องเริ่มที่ตัวคุณเองก่อน คิดดี พูดดี ทำดีกับตัวเองให้ได้ ยิ้มให้กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง เมื่อเราทำได้นะคะ ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น คุณจะรู้สึกใจฟูขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ และที่สำคัญ จงระมัดระวังการพูดคุยกับตัวเองด้วยนะคะ ให้คุณลองเปลี่ยนวิธีคิดที่มีต่อตัวคุณเองก่อนนะคะ อะไรที่เราเคยคิดลบกับตัวเอง อะไรที่เราเคยมองโลกในแง่ร้าย หรือนำปมด้อยของเรามาด้อยค่าตัวเอง ลองมองตัวเองในกระจก แล้วลองเปลี่ยนความคิดดูนะคะ รู้จักการให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดในอดีต มีเมตตากับตัวเองให้มากๆ แล้วบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ ยิ้มให้กับตัวเองบ่อยๆ แล้วคุณจะพบว่ารอยยิ้มในกระจกเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ และพร้อมจะให้กำลังใจคุณเสมอค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 4 กฎแห่งการไตร่ตรอง การคิดวิเคราะห์ หรือการหาเหตุผลเพื่อมาทบทวนและไตร่ตรองว่าสิ่งที่เราทำลงไป หรือต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะต้องเริ่มที่จุดไหน ควรแก้ไขอะไรในตัวเรา ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปทีละสเต็ปนะคะ และหากไม่สามารถทำได้ หรือเกิดความล้มเหลวกลางทาง เราจะต้องคิดใหม่ แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่เราคิดใหม่ต่อไป กฎข้อนี้จะช่วยให้การพัฒนาตนเองของเราบรรลุเป้าหมายได้ เพราะชีวิตไม่มีอะไรที่แน่นอน ในการพัฒนาตนเองนั้น คุณจะสัมผัสได้เลยว่า ปัญหา อุปสรรค หรือแม้แต่ความคิดของเรา มันเกิดมาได้ทุกรูปแบบ ดังนั้น ความตั้งใจในการจะเปลี่ยนตัวเราให้เป็นคนใหม่ ในบางครั้งสิ่งที่เราตั้งใจไว้ มันอาจจะสะดุดหรือติดขัดได้ เราจะต้องทบทวนความคิดอย่างมีวิจารณญาณ ต้องคิดแบบมุมมองที่หลากหลาย เพราะสิ่งที่เราคิดกับความเป็นจริงที่เราเผชิญนั้น อาจจะแตกต่างกันได้ วิธีการแก้ปัญหาของเราอาจจะไม่เหมาะกับการแก้ปัญหาในบางเรื่องหรือบางสถานการณ์ก็ได้ค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 5 กฎแห่งความสม่ำเสมอ คุณลองหยอดเหรียญในกระปุกออมสินดูนะคะ ในวันแรกที่คุณหยอดไป คุณจะสังเกตได้เลยค่ะว่ากระปุกออมสินนั้นทำไมมันดูใหญ่มาก หยอดเหรียญลงไปปุ๊บ เสียงมันจะดังก้องอยู่ในกระปุกเลยค่ะ แล้วดูมันจะเคว้งคว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณหยอดเหรียญลงไปทุกวันทุกวัน คุณหยอดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ และในวันหนึ่ง กระปุกออมสินนั้นก็จะเต็ม เสียงก้องที่มีอยู่นั้นก็จะหายไป ความเคว้งคว้างนั้นก็จะหายไป นั่นก็คือความสำเร็จในการหยอดกระปุกออมสินของคุณ ดังนั้นในข้อนี้จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่ากฎทองของความสม่ำเสมอก็คือความมีวินัยในตนเองค่ะ คุณจะบอกกับตัวเองว่าคุณจะมีหน้าที่ในการหยอดกระปุกทุกวัน และในความมีวินัยคุณก็จะทำหน้าที่นั้นเป็นประจำโดยไม่ขาด และในวันหนึ่ง กระปุกออมสินของคุณก็จะเต็ม และคุณก็สามารถนำเงินมาใช้จ่ายมาซื้อของขวัญให้กับตัวเอง หรือมอบให้คนที่คุณรักได้ คุณก็จะมีความภาคภูมิใจในความมีวินัยของคุณ และความตั้งใจอย่างสม่ำเสมอในจุดนั้นค่ะ ซึ่งในการพัฒนาตนเองก็เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีก็คือความสม่ำเสมอ ซึ่งการสร้างความสม่ำเสมอในตัวเราคือ เราจะต้องมีวินัยในตัวเอง เราจะต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ความคิด คำพูด การกระทำ หรือมุมมองในความคิดของเรา ให้ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ต้องหักโหมนะคะ ให้เราทำแบบนี้เป็นประจำ แล้วสิ่งดีๆก็จะซึมซับเราไปเอง ในช่วงแรกๆ เราอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เหมือนเราได้มองเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้า ซึ่งก็ไม่ได้มีกติกาใช่ไหมคะ ว่าเราจะไปถึงเส้นชัยนั้นได้อย่างไร ถ้าเราวิ่งไปไม่ไหว เราก็ก้าวเดินอย่างมั่นคง ก้าวไปทีละก้าวอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายเราก็จะไปถึงเส้นชัยได้เช่นเดียวกันค่ะ กฎข้อที่ 6 กฎแห่งสภาพแวดล้อม ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตเราเดินไปตามสภาพแวดล้อมนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะสภาพแวดล้อมถือเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อร่างกาย จิตใจ ความคิด อารมณ์ และการใช้ชีวิตของเรา มันจะเป็นไปอย่างไร บางครั้งก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เราเป็นอยู่ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดในการนำทางชีวิตของเราค่ะ การพัฒนาตนเองจะเติบโตได้ดี หากเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หรือถ้าเราอยากต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่หากเรายังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ มันก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ หากเราเป็นคนคิดบวก แต่เรายังคบกับเพื่อนที่เป็นคนคิดลบ มีทัศนคติที่ไม่ดี มีการนินทาว่าร้าย เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนคิดบวกได้ เราจะต้องถามตัวเองว่าเราเอาจริงเอาจังกับตัวเราเองในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม เราอยากจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมไหม ถ้าคำตอบนั้นคือใช่ ลองหาวิธีเดินออกมาจากสภาพแวดล้อมนั้นให้ได้นะคะ ลองเดินออกมาจากสภาพแวดล้อมที่มีความ toxic ในความคิดของผู้คนที่มีความคิดลบ ที่มีการนินทาว่าร้าย พูดเรื่องที่ไม่มีสาระ แล้วเราจะพบกับหนทางแห่งการพัฒนาตนเองที่ง่ายขึ้นค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 7 กฎแห่งการออกแบบ คุณต้องการเป็นคนแบบไหน คุณอยากจะทำอะไร ในใจของคุณต้องคิดหรือวาดฝันเอาไว้อยู่แล้วค่ะ อย่างเช่นในวันนี้คุณอยากจะแต่งตัวสไตล์ไหน อยากจะลองใส่ชุดแบบ oversize ที่วัยรุ่นใส่กัน หรืออยากจะใส่ชุดลำลองสบายๆ อยู่ที่การออกแบบการคิดของคุณได้เลยค่ะ ส่วนการพัฒนาตนเองนั้น การออกแบบมันก็คือการวางแผน เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวาดฝันไว้ เป้าหมายของการพัฒนาตัวเรานั้น มีเพียงเราเท่านั้นนะคะ ที่จะให้คำตอบกับตัวเราเองได้ การวางแผนที่ดี คุณจะต้องรู้ก่อนว่า คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร ถ้าคุณวางแผนไว้แล้ว อาจจะช่วยให้การเดินหน้าการพัฒนาตนเอง ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ซึ่งการวางแผนจะเป็นการจัดลำดับขั้นตอน เป็นแนวทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในอนาคตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างเป็นระบบค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 8 กฎแห่งความเจ็บปวด ไม่มีชีวิตใดไม่เคยผ่านความเจ็บปวดนะคะ ความเจ็บปวดคือพลัง ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวัง ความล้มเหลวในชีวิต ทุกชีวิตล้วนจะต้องเจอกับความเจ็บปวดเหล่านี้ค่ะ แต่ทุกความเจ็บปวดนั้นจะมีบทเรียนช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณยังจมอยู่กับความเจ็บปวดและโทษตัวเอง คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณลองพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นำความเจ็บปวดมาเป็นแรงผลักดันในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น คุณจะพบว่าในความเจ็บปวดก็สามารถทำให้ชีวิตเราเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ค่ะ ถ้าเราจัดการและเรียนรู้จากความเจ็บปวดนั้น นำบทเรียนมาพัฒนาจิตใจให้เติบโตแข็งแกร่ง และระลึกอยู่เสมอว่าทุกชีวิตย่อมมีขาขึ้นและขาลง เวลาขึ้นเราอย่าหลง เวลาลงเราอย่าท้อ เรื่องแย่ๆที่เข้ามา สอนให้เราเจ็บปวดเพียงชั่วคราวเท่านั้นค่ะ แล้วมันก็ผ่านไป ยอมรับ เรียนรู้ และพัฒนาตัวคุณ แล้วคุณก็จะสำเร็จไปอีกขั้นค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 9 กฎแห่งขั้นบันได ในข้อนี้จะพูดถึงการใส่ใจอุปนิสัยใจคอของคุณที่เปรียบเสมือนขั้นบันไดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งนิสัยภายในจะต้องสอดคล้องกับตัวตนภายนอกของคุณด้วย เพื่อช่วยเป็นบันไดสู่การพัฒนาตัวคุณอย่างยั่งยืนได้ การที่เราจะก้าวไปสู่หนทางแห่งการพัฒนาตนเองได้นั้น จะต้องเริ่มจากภายในจิตใจของเราก่อนค่ะ แล้วส่งแรงผลักดันให้เราได้รู้คุณค่าของตัวเราเอง เปลี่ยนชีวิตของเราให้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ เช่น ถ้าหากว่าเรามีความทะเยอทะยานที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่กลับมีนิสัยความเห็นแก่ตัว ความสำเร็จนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเรามีความใส่ใจ มีความปรารถนาดีในการมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนรอบข้าง มีความตั้งใจจะพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เพิ่มทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานของเรา เราก็จะก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งของบันไดแห่งความสำเร็จได้ ดังนั้นการใช้ชีวิตของเราจะต้องดำเนินไปตามอุปนิสัยที่เกิดจากภายใน ส่งออกมาสู่พฤติกรรมภายนอก จึงจะสามารถพาตัวเองไปสู่การพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างง่ายค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 10 กฎแห่งยางยืด เราทุกคนมีขีดความสามารถที่ไม่จำกัด เปรียบกับการยืดหนังยาง ที่สามารถยืดออกไปได้ตามกำลังของเรา เช่น ถ้าเราทำงานออกแบบกราฟิกอยู่ และเราเป็นคนที่มีจินตนาการในเรื่องของการเขียน เราอาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเราถนัดหรือเก่งทางด้านการเขียนมากน้อยแค่ไหน จนกว่าเราจะลงมือทำ บางทีเราออกแบบไปด้วย แล้วเราสามารถเขียนสคริปต์งาน หรือสามารถคิดสโลแกนของงานออกมาได้ด้วย นอกจากเราจะรู้แล้วว่าเรามีศักยภาพเพิ่มขึ้น เรายังสามารถหารายได้เข้ากระเป๋าเราได้อีกด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ เราอาจจะยังไม่เคยยืดหรือขยับขยายสิ่งที่เราเป็นอยู่ คุณลองเปลี่ยนความคิดอย่างนี้นะคะ ลองเปลี่ยนดูว่า จากที่ว่าฉันทำไม่ได้ ลองเปลี่ยนมาเป็น ฉันจะทำมันได้อย่างไรดี อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งนั้นเราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำ เปลี่ยนความคิดแล้วลองลงมือทำไปก่อน ลองดูว่าความสามารถของคุณทำได้มากน้อยแค่ไหน เหมือนกับที่เรายืดหนังยางออกไปค่ะ บางทีเราอาจจะทำได้ดีกว่าที่ตัวเราคิดเองก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 11 กฎแห่งการแลกเปลี่ยน กฎข้อนี้บอกว่าเราต้องยอมเสียสละสิ่งหนึ่ง เพื่อให้ได้สิ่งหนึ่งมาเสมอ เช่น ถ้าเราต้องการศึกษาข้อมูลของโปรแกรมตัดต่อภาพ เราจะต้องยอมเสียเวลาในการเรียนรู้ข้อมูล เสียเวลาในการลงมือฝึกหัดตัดต่อภาพให้ได้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือเราสามารถตัดต่อภาพได้อย่างสวยงาม และมีความถนัดในการใช้เครื่องมือในการตัดต่อภาพ เรายอมเสียเวลาไป แต่สิ่งที่ได้มาก็คือวิชาความรู้ และการนำไปใช้ในการหาเลี้ยงชีพเราได้ในอนาคต เช่นเดียวกับการพัฒนาตนเองค่ะ เรายอมเสียสละตัวตนของเราคนเดิม ที่เป็นคนคิดลบ เป็นคนมองโลกในแง่ร้าย เสียสละเวลาที่เราจะตั้งใจในการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้มาซึ่งคนใหม่ที่มีชีวิตและความคิดที่ดีกว่าเดิม มันคุ้มใช่ไหมคะ ถ้าเราจะต้องสละตัวตนคนเดิมเป็นคนใหม่ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับทัศนคติ การสูญเสียสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ความ toxic ต่างๆ แต่มันก็คุ้มค่ามากๆกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่แลกกับชีวิตใหม่ของเราค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 12 กฎแห่งความอยากรู้อยากเห็น กฎข้อนี้บอกว่าความอยากรู้อยากเห็นเป็นหัวใจของการเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์เขาได้แนะนำว่า จงคิดว่าเรายังเป็นนักเรียนที่ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมาก และจงตั้งคำถามโดยใช้คำว่าทำไม ซึ่งคำถามนี้จะทำให้เรานั้นได้คำตอบจากเรื่องราวต่างๆที่ลึกลงไปในเหตุและผลนั้นมากขึ้น และเลิกคิดมากว่าการที่เราไม่รู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นคือคนโง่ เพราะในการที่เราไม่รู้นั่นแหละ คือหนทางที่จะทำให้เรานั้นฉลาด และนำไปสู่การพัฒนาตนเองได้ค่ะ ดังนั้นการที่เราตั้งคำถามว่าทำไมกับสิ่งที่เราไม่รู้ และต้องการอยากจะรู้ มันเป็นการเพิ่มรอยหยักในสมอง และนำไปสู่การพัฒนาตนเองของเราในเรื่องราวต่างๆได้ค่ะ ต่อมาเป็นกฎข้อที่ 13 กฎแห่งการมีต้นแบบ หากเรามีนักร้องหรือศิลปิน หรือว่าดาราที่เราชื่นชอบมากๆ เราก็จะเลียนแบบในการดำเนินชีวิต หรือการใช้ของไลฟ์สไตล์ต่างๆ การแต่งกาย หรือแม้แต่คำพูด กิริยาท่าทางต่างๆ เราจะพยายามทำตามคนที่เราชื่นชอบทุกอย่างอย่างมีความสุข และเราจะรู้สึกดีมากๆ ถ้าเราทำได้เหมือนเขา โดยที่เราไม่ได้รู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อยในความพยายามนั้นเลยนะคะ เช่น ถ้าเราชอบศิลปินวง Blackpink เราก็จะเลียนแบบตั้งแต่การแต่งตัว การร้องเพลง รวมถึงท่าเต้นต่างๆ เราจะพยายามฝึกซ้อมทุกอย่างให้เหมือนกับ Blackpink เลยใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการฝึกทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้อง การเต้น หรือแม้แต่การดีไซน์ การออกแบบทุกอย่าง และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และสำหรับการพัฒนาตนเองก็เหมือนกันนะคะ เรามองหาคนที่ประสบความสำเร็จ หรือมองดูคนรอบตัวที่มีมุมมองทางความคิดที่ดี มีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นต้นแบบที่ดีของเรา แล้วเราก็ศึกษา สังเกต เรียนรู้ หรือถ้าเราอยู่ใกล้ๆเขา เราสามารถเข้าไปขอคำปรึกษาจากคนเหล่านั้น เราก็จะยิ่งเพิ่มการพัฒนาตนเองได้เร็วขึ้น เราหาจุดดี และนำมาปรับใช้ในการพัฒนาตัวเรา โดยมีต้นแบบที่ดี ก็จะช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนคล้อยตามสิ่งดีๆเหล่านั้นได้ง่ายค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 14 กฎแห่งการขยาย การที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราได้ เราจะต้องพัฒนาศักยภาพให้ถึงขีดสุด ในคำคำนี้คุณเคยสงสัยในตัวเองไหมคะ ว่าความสามารถของเรานั้นมันมีขีดสุดอยู่ตรงไหน หรือมีใครมาบอกเราไหมคะว่าเราทำได้แค่นี้นะ อย่างเช่น ใน1วันมี 24 ชั่วโมง ความสามารถในการทำงานของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน บางคนสามารถทำงานได้ 18 ชั่วโมง และใช้เวลาพักผ่อนเพียง 6 ชั่วโมง แต่บางคนบอกว่าขอทำงานแค่ 8 ชั่วโมงก็พอ และที่เหลือเป็นเวลาแห่งการพักผ่อน หรือบางคนสามารถบริหารเวลาในการทำงานได้ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับ work life balance ของแต่ละคน ซึ่งไม่มีใครถูกหรือใครผิดนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล แต่คุณต้องลองถามตัวเองก่อนว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนั้น เป็นขีดความสามารถขั้นสุดของคุณหรือยัง ถ้าคุณยังสามารถทำอะไรได้เพิ่มอีก อย่างเช่น หาเวลาว่างในการเพิ่มพูนความรู้ หาสิ่งดีๆ เข้ามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการหยิบหนังสือดีๆสักเล่มขึ้นมาอ่าน หรือการไปพักผ่อนหย่อนใจตามสถานที่ที่บรรยากาศดี หรือแม้แต่การหาอาชีพเสริม เพื่อสร้างรายได้ให้กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถขยายขีดความสามารถของตัวคุณเองได้ค่ะ ซึ่งหากเราตั้งใจพัฒนาและไม่จำกัดความคิดของตัวเอง สามารถปรับวิธีในการรับมือ และปรับเปลี่ยนชีวิตให้ได้เข้ากับทุกสถานการณ์ให้ได้ เราก็จะไม่หยุดในการพัฒนาสิ่งดีๆ อย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ขยายความคิดที่ดี และพร้อมที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาตนเองในทุกรูปแบบนะคะ และกฎข้อสุดท้าย กฎข้อที่ 15 กฎแห่งการช่วยเหลือ ในการช่วยเหลือโดยทั่วไป เราจะช่วยคนที่เดือดร้อน ช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์ ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ หรือได้ในสิ่งที่เขาต้องการ โดยคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้นะคะ คนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีอยู่แล้ว เป็นคนที่ทำได้อยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว จึงจะสามารถแนะนำช่วยเหลือ บอกกล่าว หรือให้คำปรึกษา หรือช่วยเหลือในการหาแนวทางแก้ไข หรือช่วยเหลือในการหาวิธีส่งต่อให้สามารถคลี่คลายปัญหานั้นๆไปได้ค่ะ กฎข้อนี้ผู้เขียนบอกว่า ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรอยู่อย่างถาวร จงส่งต่อความสำเร็จของเรา เมื่อเราสามารถพัฒนาตนเองได้แล้ว การช่วยเหลือแบ่งปันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งในการพัฒนาตนเองได้เป็นอย่างดี เรามองเห็นความสำเร็จและขั้นตอนในการนำไปสู่คนใหม่ที่มีชีวิตที่ดี เราก็จะเต็มใจและพร้อมที่จะแชร์ในการให้ผู้คนรอบตัว โดยการแชร์ประสบการณ์การพัฒนาตนเอง เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้คน และเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้อื่นได้ ครบทั้ง 15 กฎทองแห่งการพัฒนาตนเองแล้วนะคะ กิ๊บเก๋จะขอสรุปทบทวนทั้ง 15 กฎทองให้ฟังอีกครั้งนะคะ กฎข้อที่ 1 กฎแห่งความตั้งใจ เพราะการพัฒนาตนเองไม่ใช่เรื่องบังเอิญ กฎข้อที่ 2 กฎแห่งการรู้จักตัวเอง ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาตนเองได้ เราจะต้องรู้จักตัวเราเองก่อน กฎข้อที่ 3 กฎแห่งกระจกเงา เพราะกระจกเงาคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าในตัวคุณ ต่อมากฎข้อที่ 4 กฎแห่งการไตร่ตรอง เราควรไตร่ตรองทบทวนความคิดอย่างมีวิจารณญาณ กฎข้อที่ 5 กฎแห่งความสม่ำเสมอ การสร้างความสม่ำเสมอกับตัวเราก็คือเราต้องมีระเบียบวินัย กฎข้อที่ 6 กฎแห่งสภาพแวดล้อม การพัฒนาตนเองจะเติบโตได้ดีหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม กฎข้อที่ 7 กฎแห่งการออกแบบ การออกแบบคือการวางแผนในการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ กฎข้อที่ 8 กฎแห่งความเจ็บปวด ไม่มีชีวิตใดไม่เคยผ่านความเจ็บปวด แต่ทุกความเจ็บปวดนั้นจะมีบทเรียนช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น กฎข้อที่ 9 กฎแห่งขั้นบันได การใส่ใจอุปนิสัยของคนเราเปรียบเสมือนขั้นบันไดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ กฎข้อที่ 10 กฎแห่งยางยืด เรามีขีดความสามารถที่ยืดขยายได้อย่างไม่จำกัด กฎข้อที่ 11 กฎแห่งการแลกเปลี่ยน เราต้องยอมเสียสละสิ่งหนึ่งเพื่อให้ได้สิ่งหนึ่งมาเสมอ กฎข้อที่ 12 กฎแห่งความอยากรู้อยากเห็น จงตั้งคำถามว่าทำไม เพื่อให้ได้คำตอบที่อยากรู้ เพราะความอยากรู้อยากเห็นเป็นหัวใจของการเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต กฎข้อที่ 13 กฎแห่งการมีต้นแบบ ถ้าเรามีต้นแบบที่ดี ก็จะช่วยให้เราสามารถคล้อยตามสิ่งดีๆเหล่านั้นได้ง่าย กฎข้อที่ 14 กฎแห่งการขยาย การจะเพิ่มคุณค่าสิ่งใดจะต้องพัฒนาศักยภาพให้ถึงขีดสุด กฎข้อที่ 15 กฎแห่งการช่วยเหลือ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรอยู่อย่างถาวร จงส่งต่อความสำเร็จของคุณ เมื่อคุณสามารถพัฒนาตนเองได้แล้ว เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาตนเองที่จะประสบความสำเร็จนั่นก็คือการให้ไม่ใช่การรับ อย่างที่เขาบอกว่าของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะมอบให้ผู้อื่นได้ ก็คือการพัฒนาตนเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับกฎทองทั้ง 15 ข้อ คุณผู้ฟังมาเซฮายและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกันได้ในทุกช่องทางนะคะ และต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ